เพื่อนๆครับวันนี้วันหยุดนะวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกแปดนั่นเพื่อนและที่สำคัญคือ ผมเอารถสวยๆมานำเสนอเพื่อนอีกหนึ่งคัน นี่คือเจ้าตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G ปี สิบแปด นะ มีนานๆมาทีนึงนะครับ ของสำหรับรถเรารถคันนี้เพิ่งปลดระวางมาได้ สอง วันนะครับ ราคารอนิดนึงน่าจะวันจันทร์นะครับ ราคาออกแน่นอน ผมว่าน่าราคาน่าจะอยู่ประมาณ สามแสน ต้นๆ หรือ สามแสน กลางๆ ประมาณนี้เป็นปี สิบแปด นะครับ ไปดูโครงสร้างครับเพื่อนๆครับนี่ คานเดิมนะครับนี่น็อต แก้มซ้ายนะครับมีเคย น่าจะมีการนะครับเนี่ยเคยแกะทำสีครั้งหนึ่งแต่ว่า ซับเดิมอะไรเดิมหมดนะเพื่อนนะนี่ ฝาหน้าเดิมเครื่องยนต์เดินนิ่งๆสี่สูบแถวเรียงนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้าน้ำมันใสๆอย่างนี้เลยเพื่อนนี่ อันนี้คือน้ำมันใสนะน้ำมันแบบดูดีมากน้ำมันเครื่องใช้ได้อีก ห้าพัน กิโลใช้ได้เลยเพื่อนหลังจากที่ซื้อไปแล้วนะครับถ้ายังไม่อยากจะเปลี่ยนนะ เนี่ยฝากระโปรงฝากระโปรงหน้านะครับ เครื่องนิ่งมากเพื่อนและที่สำคัญคือรถสมบูรณ์มากนะครับ ยางเป็นปียี่สิบสองดันลอปนะเพื่อนนะ ยี่สิบสองดันลอปนะครับก็ใช้ได้อีกปีสองปีใช้ได้เลยนะครับ สีขาวหายากนะอ่ะมาดูภายในกันนิดนึงในส่วนของคันนี้ นะครับเนื่องด้วยเขาเป็นตัวท็อปนะเพื่อนนะในส่วนของ ระบบไฟฟ้าจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ กระจกมองข้างก็อยู่ฝั่งนี้นะครับเปิดปิดไฟฟ้าได้หมดนะครับแล้วก็ ฝาถังน้ำมันจะกดตรงนี้นะครับแล้วก็ฝาท้ายนะครับ และที่สำคัญภายในจะเป็นเบาะหนังสี นี่ครับน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยสภาพไม่มีแตกนะเพื่อนนะสมบูรณ์มากถ้าเราเอาไป คลีนนิ่งหรือสปาแล้วเนี่ยผมบอกได้สวยกว่านี้เยอะนะครับ มามาดูในส่วนของเลขไมล์ครับเพื่อนๆครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กับ สองร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรที่ใช้ไป หน้าจอเป็นหน้าจอสองดินธรรมดานะครับสามารถที่จะนะครับเลือกโหมดการใช้งาน โดยการเอานิ้วจิ้มจิ้มอย่างนี้นะเพื่อนเนี่ยเปลี่ยนสถานีนะครับเพิ่มเสียงก็นี่ครับ หรือ นะครับเนื่องด้วยมันเป็นตัวท็อปเพื่อนๆคันนี้จะมี multifunction ก็คือในส่วนของ ควบคุมเสียงพวงมาลัยสามารถกดรถได้เห็นไหม อ่าก็ในส่วนของรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยปี สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยข้อด้อยแทบไม่มีเลยในส่วนของภายในพวงมาลัยไม่มีร่อนนะครับไม่มีไม่มีลอกเหมือนปี สิบเก้า ยี่สิบ ขึ้นไปในเป็นหน้าใหม่อันนั้นคือค่อนข้างที่จะเปราะนิดนึงนะแต่รุ่นนี้แข็งมากอ้าวเพื่อนกุญแจได้มาหนึ่งดอกนะคันนี้นะเป็น keyless นะครับนี่ รูปแบบเกียร์ก็จะสามารถเล่นเกียร์ได้เป็นเกียร์ manual mode สามารถตบเข้าหาตัวเองแล้วก็ตบ เนี่ยขึ้นเขาลงเขาเล่นแบบนี้เลยแล้วก็จะมี ตำแหน่งเกียร์ที่เขียนคำว่า เอ็ม หนึ่ง เห็นไหมเพื่อนเนี่ย รอบมันไม่ได้มันก็จะอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับนี่ นี่คือรูปแบบเกียร์นะผมบอกแล้วเกียร์เครื่อง รุ่นนี้ทนมากครับใครหาใช้อยู่เอาไปใช้เลยผมแนะนำเลยนะครับรุ่นนี้ขายดีมากนะครับ แล้วก็ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ สามแสน กลางๆหรือ สามแสน ต้นแล้วมาดูอีกทีหนึ่งเนาะ นี่เพื่อนดู ตะเข็บเดิมมาก ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่เอาไว้นะครับ เป็นตัวเลือกแล้วกันนะเพื่อนนะเผื่อใครหาอยู่ อยากได้สีขาวสวยๆแบบนี้ นะครับ สามารถทักข้อความหรือข้อหาผมในส่วนของ ไอ ดี ไลน์เนี่ยโทรมาได้เลยนะครับว่านะครับมีข้อมูลข้อมูลอะไรบ้างเบื้องต้นนะครับ มีให้อยู่แล้ว เนาะนี่ ไปดูฝ่ายท้าย หนึ่งจุดหก จี สีขาวสีสวยครับเพื่อนอย่างนี้เลย อ่ะดู ท้ายกันนิดนึงนะครับน็อตเดิมนะเพื่อนนะให้มีแกะนะครับนี่น็อตเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของยางอารมณ์ยางอะไหล่ เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบครับแผงเดิมมากๆนะครับแผงท้าย รุ่นนี้ คันนี้ด้วยโอ้โหอ่ะใครหาอยู่ สวยๆสีขาวเดี๋ยวขัดเคลือบสีเนี่ยเงางามกว่านี้เยอะนะครับเพื่อน อันนี้คือรถมายังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้น ภาษีต่อไปแล้วเป็นปีหกเก้าแล้วนะเพื่อนนะเนี่ย ปีสองพันสิบแปดนะครับเก๋งสองตอนนะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เบนซินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าม้าคันนี้จะเป็นลำดับที่สามนะสำหรับเพื่อนที่ซื้อไปเพราะว่า เจ้าของรายเดิมที่เขาเช่าไปเนี่ยเขาเช่าเป็นลักษณะคือเช่าไฟแนนซ์ก็คือเช่ากับเรานี่แหละ นะเป็นลิสซิ่งก็เลยจะตกถึงเราลำดับที่สามนะครับอ่ะใครสนใจคันนี้ในส่วนของ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ตัวท็อปปี สิบแปด เลขไมล์แสนห้าหมื่นกว่ากิโลราคาราคานิดนึงใครอยากได้ทักมาก่อนสวัสดีครับ